สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดีมีคำตอบ IT e-learning ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้นะคะอยากให้ผู้ประกันตนและทายาทของผู้ประกันตนนะคะ ได้รับทราบนะคะ กรณีที่ผู้ประกันตนทำหนังสือระบุผู้รับผลประโยชน์กรณีเสียชีวิตนะคะ มีการจัดทำเอกสารแล้วและเอกสารนั้นใครจะเป็นผู้จัดเก็บเอกสาร และมีรายละเอียดในการจัดเก็บอย่างไรนะคะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาสรุปเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์กรณีเสียชีวิต และการจัดเก็บเอกสารหนังสือระบุผู้รับประโยชน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเงินสงเคราะห์กรณีตายหรือเงินบำเหน็จชราภาพนะคะ ตามที่ทราบกันดีนะคะ สิทธิประโยชน์กรณีเสียชีวิตสำหรับผู้ประกันตนนั้น จะมีทั้งผู้ประกันตนมาตรา สามสาม สามเก้า และผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ ซึ่งผู้ประกันตนนะคะ จะได้เงินอยู่ สาม ก้อนด้วยกันนะคะ ก้อนแรกคือเงินค่าทำศพนะคะ ในกรณีที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสาม สามเก้า จะได้ค่าทำศพอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะคะ ถ้าผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่ หนึ่ง และ สอง จะได้ สองหมื่นห้าพัน บาท ทางเลือกที่ สาม จะได้ ห้าหมื่น บาทนะคะ แต่การจะมีสิทธิ์ได้รับหรือไม่ได้รับขึ้นอยู่กับเงื่อนไขการจ่ายเงินสมทบด้วยนะคะ อย่างเช่น ผู้ประกันตนมาตรา สามสาม สามเก้า ก็ต้องจ่ายเงินสมทบอย่างน้อย หนึ่ง เดือนภายในระยะเวลา หก เดือนนะคะ บางท่านถามนะคะว่าออกจากงานมานานแล้ว ยังมีสิทธิ์ได้รับค่าทำศพไหมต้องดูนะคะว่า ในระยะเวลา หก เดือนที่ผ่านมาจ่ายเงินสมทบมาแล้ว หนึ่ง เดือนไหม ถ้าอยู่ในเงื่อนไขก็จะได้รับค่าทำศพ ห้าหมื่น บาทนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขลาออกมานานแล้ว แล้วก็ไม่ได้จ่ายเงินสมทบเลย ไม่ได้สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า เลย ก็จะไม่เข้าข่ายก็จะไม่ได้รับสิทธิประโยชน์กรณีตายเงินค่าทำศพนะคะ และสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ ไม่ได้ลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนก็ยังไม่สิ้นสุด แต่จะใช้สิทธิ์ได้หรือไม่ได้ต้องนับไปย้อนไป สิบสอง เดือนนะคะ จ่ายเงินสมทบมาแล้ว หก เดือนถึงจะใช้สิทธิ์ได้ ยกเว้นอุบัติเหตุจ่ายเงินสมทบอย่างน้อย หนึ่ง เดือนภายในระยะเวลา หก เดือนถึงใช้สิทธิ์ได้ เมื่อตรวจสอบแล้วใช้สิทธิ์ได้และใครจะเป็นผู้รับผลประโยชน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสาม สามเก้า หรือมาตรา สี่สิบ เงินค่าทำศพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบิดามารดาสามีภรรยาหรือใครก็ตามนะคะ ที่เป็นผู้จัดการศพให้กับผู้ประกันตนนะคะ และมีหลักฐานว่าเป็นผู้จัดการศพผู้ประกันตนท่านนั้นจริงๆก็สามารถเบิกสิทธิ์ค่าทำศพได้นะคะ ต่อมาเราจะมาดูเงินส่วนที่สองก็คือเงินสงเคราะห์กรณีตายนะคะ ถ้าผู้ประกันตนมาตรา สามสาม สามเก้า จะมี เงินสงเคราะห์กรณีตายตั้งแต่ศูนย์ถึง เก้าหมื่น บาทสูงสุดนะคะ เพราะจะคิดจากฐาน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้มีคลิปเกี่ยวกับตารางเงินสงเคราะห์กรณีตายไว้ให้นะคะ ซึ่งวันนี้จะไม่ได้ลงรายละเอียดนะคะ แต่จะให้ทราบหลักเกณฑ์นะคะ และก็ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่หนึ่งและสอง จะมีเงินสงเคราะห์กรณีตายอยู่ที่ แปดพัน บาทนะคะ ส่วนทางเลือกที่สามจะไม่ได้รับ ในส่วนของเงินสงเคราะห์กรณีตายตั้งแต่ ศูนย์ บาทถึง เก้าหมื่น บาทดูที่อะไรนะคะ ดูที่เงื่อนไขการจ่ายเงินสมทบนะคะ ถ้าจ่ายเงินสมทบน้อยกว่า สามสิบหก เดือนจะไม่ได้รับเงินสงเคราะห์กรณีตายอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดจ่ายเงินสมทบตั้งแต่ สามสิบหก เดือนถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า เดือน ก็จะได้ร้อยละห้าสิบของค่าจ้างเฉลี่ยสี่เดือน ก็คือฐานอยู่ในช่วงระหว่างนี้ต้องดูที่ผู้ประกันตนนำส่งฐานที่เท่าไหร่นะคะ ส่วนกรณีถ้าจ่ายเงินสมทบตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เดือนขึ้นไปนะคะ ก็ได้ร้อยละห้าสิบของค่าจ้างเฉลี่ย สิบสอง เดือนนะคะ ถ้าฐานเงินเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ก็จะได้อยู่ที่ เก้าหมื่น บาทสูงสุดสำหรับเงินสงเคราะห์กรณีตายนะคะ แล้วสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ จะได้เงิน แปดพัน บาท ก็ต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า หกสิบ เดือนเช่นเดียวกันนะคะ และในกรณีสิทธิประโยชน์เงินสงเคราะห์กรณีตายนี้ ใครจะได้รับสิทธิประโยชน์นะคะ ซึ่งเงินสงเคราะห์กรณีตายถ้า ผู้ประกันตนนะคะ ทำหนังสือระบุนะคะ ระบุให้มีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์กรณีตายหากผู้ประกันตนเสียชีวิตนะคะ ก็จะมอบให้กับผู้ที่ทำหนังสือระบุนะคะ แต่ถ้าผู้ประกันตนมิได้ทำหนังสือระบุไว้นะคะ ก็จะเฉลี่ยให้แก่สามีหรือภรรยาบิดามารดาหรือบุตรจำนวนที่เท่ากัน คือผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ในจำนวนที่เท่ากันนะคะ แต่ถ้าเกิดทำหนังสือระบุจะให้ใครก็ได้นะคะ และเราจะมาดูว่าตัวอย่างหนังสือระบุผู้มีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์กรณีตายหน้าตาเป็นแบบไหนและต้องจัดเก็บที่ไหนนะคะ ต่อมาเราจะมาดูในส่วนของเงินบำเหน็จชราภาพนะคะ ซึ่งวันนี้จะไม่ได้แนะนำว่ามีการคำนวณอย่างไรนะคะ แต่ให้รู้ไว้ถ้าเราจะตรวจสอบเราสามารถเข้าไปตรวจสอบที่ ระบบสมาชิกผู้ประกันตนได้นะคะ จะ อัปเดตยอดเงินสะสมชราภาพของผู้ประกันตนแต่ละท่านไว้อยู่แล้วนะคะ ซึ่งก็จะได้รับเงินหากผู้ประกันตนเสียชีวิตก่อนที่จะรับบำเหน็จหรือบำนาญนะคะ หรือผู้ประกันตนมาตรา สามสาม สามเก้า รับบำนาญไม่ถึง หกสิบ เดือน ก็สามารถรับบำเหน็จเป็นเงินก้อนได้นะคะ โดยใครจะเป็นผู้รับผลประโยชน์เงินบำเหน็จชราภาพหากผู้ประกันตนเสียชีวิตนะคะ ถ้ามาตรา สามสาม สามเก้า จะแบ่งอย่างนี้นะคะ เฉลี่ยให้ทายาทตามกฎหมายประกอบด้วย บุตรสองส่วน ถ้าบุตรสามคนขึ้นไปก็สามส่วนนะคะ สามีหรือภรรยาหนึ่งส่วน บิดามารดาที่มีชีวิตหนึ่งส่วน บุคคลซึ่งผู้ประกันตนทำหนังสือระบุหนึ่งส่วนนะคะ ซึ่งจะทำหนังสือระบุหนึ่งคนสองคนก็สามารถทำได้นะคะ และสำหรับผู้ประกันตนมาตราสี่สิบ เงินบำเหน็จชราภาพนี้ใครจะได้รับนะคะ ซึ่งผู้ประกันตนมาตราสี่สิบ จะมีเฉพาะทางเลือกที่สองและสามนะคะ จะเฉลี่ยให้ทายาทตามกฎหมายซึ่งประกอบด้วยบิดามารดาสามีภรรยาและบุตรของผู้ประกันตน และบุคคลซึ่งผู้ประกันตนทำหนังสือระบุไว้จำนวนที่เท่ากัน ซึ่งจะต่างกับมาตราสามสาม สามเก้า ตรงตรงในส่วนของบุตรนะคะ ถ้าบุตรก็จะได้รับสองส่วน บุตรสามคนก็สามส่วน แต่ในส่วนของมาตราสี่สิบ คือเฉลี่ยเท่าๆกันนะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าเงินสงเคราะห์กรณีตายและเงินบำเหน็จสามารถทำหนังสือระบุได้นะคะ แล้วเราจะมาดูกันนะคะว่าหนังสือระบุนี้เราสามารถไปขอได้ที่ไหนนะคะ หรือเราสามารถดาวน์โหลดได้ไหมนะคะ ซึ่งการจะขอหนังสือผู้รับประโยชน์เงินสงเคราะห์กรณีตาย และเงินบำเหน็จชราภาพ หรือแม้แบบฟอร์มของการเป็นผู้จัดการศพเราสามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ของประกันสังคม ซึ่งวันนี้จะแนะนำนะคะวิธีการดาวน์โหลด หรือใครต้องการเข้าไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคม ก็สามารถไปขอแบบฟอร์มได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดาวน์โหลดเอกสารพร้อมกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องเข้าเว็บไซต์ของประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท sso ดอท go ดอท ที เอช นะคะ เมื่อเข้าถูกจะขึ้นหน้าต่างประมาณนี้นะคะ ให้เรามาที่เมนูดาวน์โหลดนะคะ เมนูดาวน์โหลดเราจะเข้าไปดูในส่วนของผู้ประกันตนมาตราสามสาม สามเก้า ก่อนนะคะ ให้เราเลือกเมนูที่สองนะคะ แบบฟอร์มขอรับประโยชน์ทดแทนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดาวน์โหลดเอกสารนะคะ ให้เรามาที่หน้าที่สองนะคะ ด้านล่างตรงนี้ แล้วก็เลื่อนมานะคะ แถวที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ จะเป็นแบบฟอร์มนะคะ อันนี้จะเป็นแบบฟอร์มหนังสือระบุให้เป็นผู้มีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์กรณีตายนะคะ ซึ่งก็เคยเข้าไปติดต่อขอรับเอกสารก็ใช้เอกสารเดียวกัน แต่จะไม่มีคำว่าตัวอย่างใครที่ปริ้นออกมาก็อาจจะลบคำว่าตัวอย่างแล้วก็ถ่ายเอกสารใหม่อีกครั้งก็ได้นะคะ ซึ่งในนี้ก็จะมีแบบแบบหนังสือระบุให้เป็นผู้มีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์กรณีตายสำหรับผู้ประกันตนมาตราสามสาม สามเก้า สามารถใช้แบบฟอร์มนี้นะคะ ซึ่งก็กรอกข้อมูลนะคะของผู้ประกันตนนะคะ แล้วก็มอบให้ใครก็กรอกเอกสารนะคะ ลงชื่อผู้ประกันตนแล้วก็พยานนะคะ เรียบร้อยเสร็จในนี้นะคะจะบอกให้ว่าให้ระบุเลขบัตรประจำตัวพยานด้วย ให้ผู้ประกันตนหรือผู้มีสิทธิ์เก็บหนังสือฉบับนี้ไว้เองนะคะ เมื่อผู้ประกันตนเสียชีวิตให้นำหนังสือฉบับนี้ไปติดต่อขอรับประโยชน์ทดแทนที่สำนักงานประกันสังคม หากมีการเปลี่ยนแปลงชื่อให้ทำลายฉบับนี้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างซึ่งเราก็ใช้ตัวอย่างนี้แหละในการทำเอกสารหนังสือระบุให้เป็นผู้มีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์กรณีตายนะคะ ต่อมาเราจะมาดูในส่วนของรับเงินบำเหน็จชราภาพนะคะ ให้เราเลื่อนมาลงมาด้านล่างนะคะ ให้ขึ้นไปแถวที่สองนะคะ หนังสือระบุให้เป็นผู้มีสิทธิ์รับเงินบำเหน็จชราภาพนะคะ เราคลิกเข้าไปนะคะ ซึ่งอันนี้สามารถปริ้นได้เลยนะคะ เราก็ระบุตามข้อมูลข้าพเจ้านะคะ ผู้ประกันตนชื่ออะไรนะคะ แล้วก็กรอกข้อมูลนะคะ เนี่ยว่าจะมอบให้ใครนะคะ แล้วก็ต่อหน้าพยาน อันนี้ก็แสดงเจตนาพยานพยานนะคะ เหมือนเดิมนะคะ หนังสือฉบับนี้ก็เก็บไว้ที่ผู้ประกันตนหรือผู้ที่มีสิทธิ์นะคะ เมื่อผู้ประกันตนเสียชีวิต ก็นำเอกสารฉบับนี้ไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคม โดยผู้รับบำเหน็จชราภาพอาจมากกว่าหนึ่งคนก็ได้นะคะ เราก็สามารถใช้เอกสารฉบับนี้เขียนเพิ่มขึ้นมานะคะ ต่อมานะคะเราจะมาดาวน์โหลดเอกสารสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ ให้เข้าที่ดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็คลิกแบบฟอร์มของกองทุนประกันสังคมแถวที่สามนะคะ เมื่อคลิกเข้าไปเสร็จให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างให้มาหน้าที่สามเลยนะคะ ซึ่งเราจะมาดูหนังสือรับรองเป็นผู้จัดการศพผู้ประกันตนนะคะ ให้นับลงมาแถวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แถวที่เก้านะคะ แล้วก็คลิกไปแบบฟอร์มผู้จัดการศพผู้ประกันตนนะคะ เสร็จแล้วก็จะมีแบบฟอร์มนะคะ เราสามารถใช้แบบฟอร์มของประกันสังคมหรือแบบฟอร์มของสถานที่จัดงานศพก็ได้นะคะ อย่าลืมเขียนค่าใช้จ่ายในเอกสารดังกล่าว แล้วก็ประทับตาสถานที่จัดการศพด้วยนะคะ เพื่อไปแนบเอกสารขอเบิกเงินค่าทำศพนะคะ ต่อมาเราจะมาดูในส่วนหนังสือระบุให้เป็นผู้มีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์กรณีตาย ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างแถวที่สามนะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นให้ลบตัวอย่างออกนะคะ แล้วก็ปริ้นเอกสารออกมานะคะ กรอกเหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นชื่อนามสกุลนะคะ ชื่อระบุให้ใครเป็นผู้รับกี่ส่วนก็สามารถแจ้งได้นะคะ แล้วก็พยานก็ต้องใส่เลขที่บัตรประชาชนด้วย เอกสารก็เก็บไว้เองนะคะ เก็บไว้ที่ผู้ประกันตนหรือผู้มีสิทธิ์ก็ได้นะคะ อันนี้เป็นแบบฟอร์ม กรณีเงินสงเคราะห์กรณีตาย ต่อมาเราก็จะมาดูในส่วนของผู้มีสิทธิ์รับเงินบำเหน็จชราภาพก็นับจากแถวด้านล่างแถวที่สองเช่นเดียวกันนะคะ แบบฟอร์มหน้าตาก็ประมาณนี้นะคะ ก็ลบคำว่าตัวอย่างออก แล้วก็กรอกเอกสารตามข้อมูลนะคะ ซึ่งวันนี้ไม่ได้แนะนำวิธีการกรอกเอกสารนะคะ อันนี้ก็สามารถดาวน์โหลดและปริ้นหรือใครสะดวกเข้าไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมก็ได้ แต่ถ้าเกิดไม่สะดวกก็ปริ้นแล้วก็ลบคำว่าตัวอย่างออกแล้วก็กรอกเอกสาร แล้วก็เก็บไว้นะคะ ดังนั้นเรามาสรุปกันนะคะว่าใครเป็นผู้จัดเก็บเอกสารหากผู้ประกันตนทำหนังสือ ระบุผู้รับประโยชน์กรณีเสียชีวิตนะคะ ตามเอกสารที่แนะนำข้อแนะนำเมื่อกี้นี้นะคะ ก็ระบุไว้นะคะ กรณีผู้ประกันตนทำหนังสือระบุให้เป็นผู้มีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์กรณีตาย หรือหนังสือระบุให้เป็นผู้มีสิทธิ์รับเงินชราภาพนั้น ให้ผู้ประกันตนหรือผู้มีสิทธิ์รับเงินดังกล่าวจัดเก็บหนังสือไว้เองนะคะ หากผู้ประกันตนเสียชีวิตก็นำหนังสือดังกล่าวไปเบิกสิทธิประโยชน์ที่สำนักงานประกันสังคมทุกแห่งทั่วประเทศนะคะ หากมีการเปลี่ยนแปลงผู้รับประโยชน์นะคะ ก็ให้ทำลายหนังสือฉบับที่ทำไว้ก่อนหน้านั้น ก็ให้ใช้ฉบับปัจจุบันนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็คงจะสรุปแล้วนะคะว่าการที่เราจะทำหนังสือระบุผู้มีสิทธิ์รับประโยชน์กรณีตายนะคะ เราสามารถทำได้ทั้งๆที่เรายังมีชีวิตนะคะ ใครรับผลประโยชน์ก็เก็บหนังสือฉบับนั้นไว้นะคะ แล้วก็ต้องเซ็นชื่อพยานนะคะ พยานก็ต้องกรอกเลขที่บัตรประชาชนในหนังสือฉบับนั้น แล้วก็เก็บไว้กับตัวนะคะ หากผู้ประกันตนเสียชีวิตก็นำเอกสารหลักฐานเหล่านั้น ไปขอเบิกสิทธิ์ที่สำนักงานประกันสังคมใกล้บ้านนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ แล้วก็แนะนำในเบื้องต้นตามนี้นะคะ หากมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ